NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
ไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประธานนามพระพุทธมนต์เพื่อสรงน้ำรอยพระพุทธบาทบัวคำจังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่มณฑปวัดพระพุทธบาทบัวคำตำบลหมากหญ้าอำเภอหนองวัวซ้อจังหวัดอุดรธานี สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประธานนามพระพุทธมนต์เพื่อสรงน้ำรอยพระพุทธบาทบัวคำโดยมีนายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย และดรวันดีกุญชรยาคงจุนเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย เป็นประธานฝ่ายฆราวาสได้รับเมตตาจากหลวงพ่อเจริญ พระคู่พิพัฒน์วิทยาคม เจ้าคณะอำเภอหนองวัวซ้อเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีนายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ รวมถึงพุทธศาสนิกชน ชาวอำเภอหนองวัวซ้อรวมในพิธีค่ะ
ครับนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่ารอยพระพุทธบาทบัวคำครับเริ่มสร้างขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำเดือนสามกระทั่งแล้วเสร็จเมื่อวันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันขึ้นสิบสามค่ำเดือนสามจากการที่พระครูพิพัฒน์วิทยาคมหลวงพ่อเจริญฐานายุตโตเจ้าคณะอำเภอหนองวัวซ้อนี่ครับได้นิมิตในธรรม ได้สร้างรอยพระพุทธบาทบัวคำมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วครับจึงได้นำพาผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างรอยพระพุทธบาทขึ้นเพื่อพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาหรือพุทธศาสนสถานไว้ในพระพุทธศาสนาให้พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงได้กราบไหว้บูชาครับ โดยมีศิษยานุศิษย์ได้จัดให้มีพิธีสรงน้ำรอยพระพุทธบาทบัวคำเป็นประจำทุกปีเพื่อความเป็นสิริมงคลของตนเองและครอบครัวครับ